นิทานของผมนะครับ เอาธรรมดาไปก่อนนะครับวันนี้แล้วก็เดี๋ยวไปปลายนะครับยังมีเรื่องดีๆเยอะ อย่างที่ผมบอกนะครับเราต้องเอาดีๆไว้ข้างหลังๆนะครับเอาดีๆไปอยู่หน้าหลังๆก็เสร็จนะครับ นิทานของผมเนี่ยเรื่องอกตัญญูไม่รู้คุณนะครับ เพราะคนเราเนี่ยต้องมีความกตัญญูนะครับต้องมีความกตัญญู ก็มีผู้แสดงอยู่3ตัวแสดงนะครับที่ ต้องเจรจากันเนี่ยก็คือมานพทาน แล้วก็กระยาจก แล้วก็พระราชา ก็ยังมีมานพหนึ่งนะครับ ชื่อว่าชาญนะครับ เป็นคนยากจนเข็นใจ จึงเที่ยวพเนจรไปตามชนบท แว่นแคว้นต่างๆครั้งหนึ่งเนี่ย เขาพเนจรไปในเมืองหลวง ของนครเทวะ จึงไปพบกยาจกง่อยเปรี้ย เป็นคนขอทาน อยู่ที่ถนนแห่งหนึ่ง มานพชาญนะครับ และเห็นก็เกิดความ สงสาร จึงหยิบสตังค์ในกระเป๋า ส่งให้แก่ยาจกผู้นั้น ฝ่ายยาจกเมื่อได้รับสตังค์ จากมานพแล้ว เขาจับมือมานพ ไว้จับเอามือไว้แล้วก็กล่าวว่ายาจกพูดว่า เจ้าเป็นเด็กหนุ่ม แต่มีใจอารีต่อเราผู้เป็นยาจกขอทาน เราเนี่ยไม่มีอะไรตอบแทนท่าน นอกจากวิชาความรู้ เป็นมนต์คาถาอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเราจะมอบให้แก่ท่านนะ เพราะมนต์คาถานี้ เมื่อเสกแล้ว เอาน้ำไปรดต้นมะม่วง มะม่วงนั้น จะผลิตดอกออกผล ทั้งที่ไม่ใช่ฤดูของมัน แต่ถ้าหากว่าท่านจะเรียน วิชาจากอาจารย์เนี่ย ต้องปลูกความเลื่อมใสให้แท้จริงซะก่อน เมื่อมานพได้ยินถ้อยคำของกยาจกกล่าวเช่นนั้น เขาจึงทรุดตัวลงนั่ง แล้วกราบบนตักของกยาจก แล้วกล่าวว่า มานพบอกว่า ข้าพเจ้า จะขอเรียนคาถานี้กับท่าน และจะขอเคารพนับถือท่านเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เมื่อมานพชาญกล่าวเช่นนั้น กยาจกก็มีความปลื้มใจปิติยินดี สอนมนต์คาถาวิเศษนั้นให้แก่มานพชาญ ต่อจากนั้นทั้งสองคนก็แยกลาจากกันไป ฝ่ายมานพนั้น เมื่อเดินทางออกจากนครเทวะแล้ว จึงเดินทางไปอีกนครหนึ่ง ชื่อปัญจนคร เมื่อเข้าไปนครนั้น จึงพบคำเขียนประกาศหาผู้วิเศษว่า ในนครนี้ ต้องการผู้วิเศษสามารถทำมะม่วงให้ได้ผลในฤดูนี้ ซึ่งไม่ใช่ฤดูของมะม่วงจะมีผล เพราะมเหสีของ นครปัญจต้องการจะเสวยมะม่วง ถ้าใครสามารถทำได้ จะให้รางวัลอย่างงามให้ทุกอย่าง เมื่อมานพได้อ่านคำประกาศเช่นนั้น ก็นึกถึงวิชาของตนที่ได้เล่าเรียนมา จากกยาจกขอทาน แห่งเมืองเทวนครโน้น มานพชาญดีใจ จึงเดินทางเข้าไปในนครปัญจ เพื่อเข้าเฝ้าพระราชา เมื่อเขาเข้าไปในเมืองแล้วก็จัดแจงความประสงค์ที่ตนจะมาอาสาให้พระราชาทรงทราบ ต่อมาพระราชาจึงให้มานพนั้นทำพิธี ที่จะให้มะม่วงมีผล ฝ่ายมานพ จึงได้ระลึกถึงอาจารย์ยาจกของตนที่ได้เล่าเรียนมา จึงทำน้ำมนต์เอาไปรดต้นมะม่วง มะม่วงก็เกิดอัศจรรย์ ผลิตดอกออกผลไปทั้งต้น คราวนั้นมเหสีของพระราชา ก็ได้เสวยผลมะม่วงอย่างมีความสุข เมื่อต้องการเสวยเมื่อใด ก็ให้มานพชาญ ทำน้ำมนต์ ไปรดทุกๆคราว นายมานพชาญก็ได้รางวัล มีแก้วแหวนเงินทองได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างมีความสุขอยู่กับราชา ต่อมาราชา อยากทราบว่า ใครนะ ที่เป็นอาจารย์ของมานพ ฝ่ายมานพชาญ เมื่อพระราชาถามถึงอาจารย์ของตน ก็นึกอยู่ในใจว่า ถ้าเราบอกความตรง ว่าอาจารย์ของเราเป็นยาจกเห็นใจ ก็กลัวพระราชาจะดูหมิ่นว่ามีอาจารย์เป็นยาจก จึงกล่าวเท็จต่อพระราชาว่า ได้โปรดพะยะค่ะ วิชานี้ ข้าพเจ้าร่ำเรียนมาจากฤาษี ซึ่งท่านอาศัยอยู่ในป่าลึกพะยะค่ะ พระราชาก็บอกว่า ท่านควรไปรับอาจารย์ของท่านมาให้เราได้เห็นสักหน่อยนะมานพ ฝ่ายมานพก็บอก อาจารย์ของครับอาจารย์ของข้าพเจ้า อยู่ไม่เป็นที่เป็นทางหรอก ย้ายไปนู่นย้ายไปนี่ถ้าหากไปตามคิดว่าก็คงไม่พบหรอกพะยะค่ะ ก็อ้างนู่นอ้างนี่ไป หาว่าอาจารย์ไปอยู่ในป่าลึกย้ายไปย้ายมาไปตามยังไงก็ไม่พบ ก็ไม่ว่าอะไรพอครั้นต่อมาพระมเหสีของพระราชา ต้องการเสวยผลมะม่วงอีก จึงสั่งให้มานพชาญทำน้ำมนต์ไปรดอีก แต่คราวนี้ไม่ได้ผล เพราะมะม่วงไม่ยอมผลิตดอกออกผล อย่างกับครั้งก่อนๆที่ผ่านมา มานพชาญจึงนั่งนึกทบทวนความหลังว่า มนต์ของเราเสื่อมไปเนี่ย ก็คงเป็นเพราะตอนเมื่อพระราชาถามหาอาจารย์ของเรานั่นเอง เราคิดดูหมิ่นอาจารย์ว่าเป็นคนต่ำยาจก มนต์ของเราจึงเสื่อม เราเหมือนคนอกตัญญูต่ออาจารย์ ต่อมา พระราชา จึงทราบว่านายมานพชาญมีมนต์อันเสื่อมไปแล้ว ก็ขับไล่ให้ออกจากนครนั้นไป นิทานนี้ก็จบนะครับ ครูอาจารย์บันดาลให้ความรู้ ถือเป็นผู้มีพระคุณ ไม่สูญหาย ทรัพย์สมบัติหลายหลาก มีมากมาย ย่อมสลายสูญสิ้น กินไม่นาน แต่วิชาความรู้ครูประสิทธิ์ ชั่วชีวิตดีเด่น เป็นหลักฐาน น้ำไม่ท่วมไฟไม่ไหม้ อยู่ได้นาน อยู่ชั่วกาลชั่วชีวิต นิรันดร เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ครูบาอาจารย์ถึงแม้จะเป็นใครก็แล้วแต่ถ้าเรานับถือเป็นครูนะครับให้วิชาความรู้เราแล้วก็